ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย เอฟ ซี น่ารักของคุณแม่ทุกท่านค่ะ วันนี้ตื่นมาฟ้าสว่างบรรยากาศดีๆแดดแจ่มแดดจ้าค่ะ บ้านของคุณแม่ฝนมาตกมาหลายวันแล้วนะคะฝนไม่ตกค่ะเป็นแบบ น่าจะเป็นอาทิตย์เป็นสัปดาห์แล้วค่ะไม่มีฝนนะคะ ค่ะแต่ทางน้ำท่วมก็ท่วมแต่ทางนี้ไม่มีฝนตกมาค่ะสงสัยจะไปตกอยู่ที่ แถวภาคเหนือหมดแล้วค่ะฝน ค่ะคุณแม่มีของสวยงามของสวยงามฝากนะคะ ค่ะเป็นผ้าโปรนะคะเป็นผ้านี้วันนี้คุณแม่ขึ้นคลิปผ้าไหมมือสองนะคะ ค่ะคุณแม่เอาตัวนี้ออกรายการก่อนค่ะ อันนี้ค่ะเป็นผ้าโปรนะคะหกร้อยไม่ขายขายห้าร้อยบาทค่ะ ถ้าคุณแม่ไม่ขายห้าร้อยบาทคุณแม่ไม่มีเงินจ่ายค่าช่างนะคะ ค่าช่างก็เรียกแพงค่ะคุณแม่ต้องหาเงินจ่ายค่าช่างค่ะค่ะราคาห้าร้อยบาทนะคะเป็นผ้าตัดนะคะ ไม่ใช่เก่าซื้อนะคะเป็นผ้าคุณแม่สั่งให้ช่างตัดค่ะ ค่ะเอวยืดค่ะเอวยืดนะคะสวยงามมากค่ะเอวยืดนะคะ ค่ะเอวยืดค่ะรอบไซส์ได้ถึงสาม สามสี่สามห้านะคะสามสี่สามห้าใส่ได้ค่ะ ค่ะเป็นเอวยืดค่ะเขาเรียกว่าขนมชั้นค่ะ ค่ะขนมชั้นนี่ค่ะสวยงามมากค่ะขนมชั้นค่ะจับกลีบนะคะไม่เป็นสุ่มบานนะคะค่ะขนมชั้นค่ะสวยงามมากค่ะขนมชั้นค่ะราคาห้าร้อยบาทค่ะรอบโปรโมชั่นค่ะห้าร้อยบาทนะคะขนมชั้นนะคะ ค่ะมีแต่หน้าไอ้หน้าใส่นะคะมีแต่ขนมชั้นสวยๆค่ะนี่ก็ขนมชั้นมาจาก ดอกอัญชันค่ะขนมชั้นมาจากดอกอัญชันนะคะค่ะรหัสหนึ่งค่ะสวยค่ะค่ะแล้วก็ยาวค่ะไม่ลอยค่ะ คุณแม่เขาต่อเจ็ดชั้นค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดชั้นนะคะ ถ้าเจ็ดชั้นไม่ลอยนะคะ ค่ะไม่ลอยค่ะสามห้าสามหกไม่ลอยนะคะ ค่ะความยาวค่ะ ค่ะก็เอวใหญ่ด้วยค่ะขนมชั้นค่ะสีออกโทนม่วงๆนะคะทูโทนนะคะ ค่ะออกโทนสีดอกอัญชันค่ะ ค่ะราคาห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะรีบจับจองมองหาเจ้าของนะคะเป็นเจ้าของนะคะ ค่ะนี่ก็ห้าร้อยบาทค่ะหกร้อยไม่ขายขายห้าร้อยบาทนะคะ ขนมชั้นค่ะห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะรหัสสามนะคะ ค่ะรหัสสามค่ะ ค่ะโดดเด่นทุกผืนนะคะสวยทุกผืนค่ะเป็นขนมชั้นนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทค่ะวันนี้นะคะ ค่ะรีบจับจองมองหาค่ะมองหาของสวยของงามนะคะ ค่ะนี่ก็ออกโทนสี สีนูดๆค่ะ ออกโทนสีออกโทนสีโอรสนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็มีตัดค่ะ มีตัดม่วงนิดหนึ่งนะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ ห้าร้อยบาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่าง สวยไม่จืดจางรหัสห้านะคะ ค่ะ ห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะ เอวยืดค่ะ ความยาว สามห้าสามหกนะคะ ไม่ลอยนะคะ ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนถ้าคุณแม่ได้ค่ะ คุณแม่น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ รหัสเจ็ดนะคะสวยนะคะ ค่ะ เอาใส่ออกค่ะ ใส่แบบงานอยู่บ้านค่ะ แบบสบายๆนะคะ ผ้าเบามากค่ะ เนื้อผ้าเบาวิวพริ้วมากค่ะ ค่ะ เป็นงานไหมมือสองนะคะ แต่ไม่ใช่เก่าซื้อนะคะ คุณแม่ให้ช่างตัดให้ค่ะ ค่ะ ตัวผ้าไหมมือสองเนี่ยค่ะ ไปตัดใหม่นะคะ ค่ะ ไม่ใช่ผ้าเก่าซื้อค่ะ เป็นของตัดตกแต่งใหม่ค่ะ ค่ะ คุณแม่ต้องโปรออกห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะ คุณแม่โปรนะคะ ค่ะ ไม่โปรคุณแม่ไม่มีเงินจ่ายค่าช่างค่ะ ค่ะ นี่ก็รหัสสิบค่ะ ออกสีโน้ตๆนะคะ สีทูโทนค่ะ ค่ะ ออกโทนสีทูโทนค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะ น้องรับต่อทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะ เหมาเลยค่ะ คนไหนจะเหมาของคุณแม่ก็เหมาเลยนะคะ ค่ะ เอาไปฝากญาติพี่น้องค่ะ ราคาถูกๆขนาดนี้นะคะ ค่ะ ห้าร้อยบาทค่ะ เหมาเลยค่ะ ค่ะ ห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ รหัสแปดก็สวยค่ะ ออกโทนสีแบบ ค่ะ ออกทึบๆนิดหนึ่งนะคะ คลาสสิกค่ะ ออกสีคลาสสิกนะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทค่ะ เป็นกระโปรงชั้นขนมชั้นค่ะ ขนมชั้นนะคะ สวยงามมากค่ะ ค่ะ ราคาห้าร้อยบาทค่ะ วันนี้โปรโมชั่นออกไปเลยค่ะ ค่ะ ห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะ หมดแล้วหมดเลยค่ะ ไม่มีอีกนะคะ ขนมชั้นห้าร้อยบาทเนี่ยค่ะ ใส่สบายพริ้วค่ะ นิ่มมากค่ะ ใส่ออกบุญออกงานก็สวยหรูดูเด่นค่ะ ท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจคุณแม่มาตลอดนะคะ สุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนบุญรักษาพระคุ้มครอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ